สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ FC วันนี้ผมอยู่ณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองผมพามาอัปเดตนะครับสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับว่ามีท่านใดนะครับนำพระเครื่องอะไรมาจำหน่ายกันบ้างนะครับ อย่างแผงนี้นะครับเป็นแผงของน้องเกมพิกุลทองนะครับนำพระเครื่องมาจำหน่ายจำนวนมากนะครับอันนี้เป็นแผงของพี่ลีดนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีนะครับ นี่เลยครับพี่ลีดนะครับท่าช้างหรือพี่ลีดพิกุลทองนะครับประจำการทุกวันนะครับนะใครจะนำพระเครื่องมาขายพี่ลีดนะครับหรือว่าจะมาพูดคุยเรื่องพระเครื่องหรือจะมาอุดหนุนพระเครื่องของพี่ลีดนะครับมากันได้นะครับตั้งแต่เช้าเลยนะครับนะไปจนถึงช่วงบ่าย3 โมงนะครับพี่ลีดจะประจำการอยู่หน้าร้านน้าแจ๋วนะครับหรือว่าหน้าร้านของเจ๊แดงขายข้าวตรงบริเวณนี้นะครับร้านขายข้าวของเจ๊แดงนะครับนาขายอาหารตามสั่งนะครับข้าวผัดผัดไทยก๋วยเตี๋ยวนะครับรวมทั้งรับทำข้าวกล่องนะครับหน้าร้านน้าแจ๋วตรงนี้นะครับน้าแจ๋วขายน้ำนะครับน้ำดื่มชากาแฟนะครับน้ำอัดลมลิโพกระทิงแดงนะครับนะมาติดต่อกันได้ราคาถูกๆนะครับแล้วที่นี่ยังมีร้านกาแฟสดนะครับ อร่อยมากนะครับนะราคาไม่แพงมีห้องแอร์เย็นๆนะครับด้านนอกก็มีที่นั่งชิลๆนะครับ มาติดต่อซื้อขายกันได้นะครับประจำอยู่ที่นี่นะครับ แล้วตอนนี้นะครับวันนี้มีเซียนพระมากมายนะครับ นำพระเครื่องมาจำหน่ายที่นี่นะครับอย่างพี่วิสุทธ์หรือว่าพี่เอกชนนะครับวันนี้นำพระเครื่องสายหลวงพ่อแพรอย่างเดียวนะครับนำมาจำหน่ายที่วัดพิกุลทองนะครับมาซื้อขายมาแลกเปลี่ยนนะครับหรือจะมาพูดคุยนะครับกันได้ทุกวันนะครับพี่วิสุทธ์ก็วางทุกวันตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็มีพระบ้านๆนะครับอย่าง พี่น้องเรานะครับวงการพระเครื่องนะครับนำพระในบ้านนะครับที่ไปเหมากันมานำมาขายอย่างบิ๊กเสี่ยวคนเมืองสิงห์นะครับและอีกหลายๆท่านที่นำพระเครื่องมาขายที่วัดพิกุลทองกันนะครับตอนนี้เราขยายโอกาสนะครับในการวางแผงพระเครื่องนะครับ เราทำโต๊ะเพิ่มนะครับนะเราทำโต๊ะเพิ่มอย่างพี่ลีดบอกนะครับนะเราทำโต๊ะเพิ่มนะครับตอนนี้
โต๊ะเพิ่ม
นะตลาดของเราติดแล้วนะครับตอนนี้นะครับมีบรรดาเซียนพระนะมาเยอะมากนะครับนะตอนนี้เยอะมากหน้าใหม่ๆนะครับมากัน
มากมาย เมื่อวานเขาแลกรถกันไป
ให้พี่ลีดบอก
เมื่อวานนี้สมเด็จองค์รถมอไซค์ใหม่ๆคันหนึ่งเขาเอาไป
นี่นะครับนะมีจริงนะครับนะอาชีพแบบนี้อาชีพมหัศจรรย์วงการพระเครื่องนะครับนะมีจริงซื้อร้อยขายล้านนะครับบางครั้งนะครับนะซื้อพระมาหนึ่งองค์สามารถแลกรถเบนซ์นะครับเปลี่ยนเป็นรถเบนซ์ได้นะครับบางท่านชอบพระบางท่านชอบรถนะครับหรือว่า
เคย ได้รถเบนซ์
อ๋อนี่เคยได้รถเบนซ์นะครับ
นี่เคยได้รถเบนซ์
เอาพระไปแลกมา
เอาพระไปแลกมา
<laughs> นี่
ได้รถเบนซ์หนึ่งคัน
ครับมีหลายรูปแบบนะครับวงการพระเครื่องเราไม่ได้นำมาขายอย่างเดียวนะครับบางครั้งเราก็นำไปแลกกันได้นะครับพระนะครับแลกรถบ้างแลกอย่างอื่นกันบ้างนะครับเปลี่ยนเป็นที่เป็นทางได้นะครับอาชีพมหัศจรรย์นะครับวงการพระเครื่องนะครับซื้อร้อยขายล้านนะครับซื้อร้อยขายแสนเป็นไปได้สวัสดีครับสวัสดีครับนี่วางวะเนี้ยอ้าวมาอีกแล้วนะครับนะของหลุดของหลงมากันอีกแล้วนะครับ มาติดต่อซื้อขายกันได้นะครับ วันนี้นะครับนะคนเยอะมากนะครับเซียนพระเยอะมากตรงนี้เป็นแผงของพี่อ่ำนะครับ ที่ไลฟ์สดให้ดูอยู่เป็นประจำนะครับจำหน่ายพระเครื่องหลวงพ่อแพรนะครับอย่างเดียวเลยนะครับนะเยอะมากนะครับ ราคาถูกๆตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักแสนนะครับ สวัสดีครับพี่เพิ่งมาแล้ววันนี้ครับ
ครับครับ
เพิ่งมานะสวัสดีครับพี่นี่ครับ
เพิ่งมาเพิ่งมาเพิ่งมานี่พระหลักๆมี
เพิ่งมานะครับนะ นี่คนแถวบ้านผมเองนะครับ วันนี้นำพระเครื่องมาจำหน่ายที่วัดพิกุลทองนะครับ
มีพระหลักๆพระย่อยๆมีหมด
หลักๆแล้ววันธรรมดาไปวางไหนไม่ได้วาง
ไม่ได้ว่าไปธุระท่องเทพ
อ๋อเข้ากรุงเทพ
ถ้ากลับมาแล้วถึงจะมา
ถ้ากลับมาจากกรุงเทพถึงจะมาวางที่นี่
พาทอมไปเบิกหวยไง
อ๋อ
ไปเบิกหวยเสร็จแล้วกลับมา
ขายหวยใช่ไหมหวยไอ้นี่หวยรัฐบาลอ่ะ
รัฐบาลรับแล้วส่ง
เอาแล้วเราไม่ได้เบิกที่ตามอย่างที่เขารับกันเหรอที่ในสิงห์เนี่ยอะไรเงี้ย
สาวขาย มีแล้วก็แฟนได้โควต้าที่กองสลาก
อ๋อแล้วไปขายที่ไหน
ที่กรุงเทพให้ลูกสาวขายนะ
อ๋อให้ลูกสาวขายได้รับโควต้าเนาะ
อ่า อ่า
ดีทำหลายอาชีพนะครับนะเราควรทำหลายอาชีพนะครับ อาชีพเดียวนะครับ บางครั้งเราทำอาชีพเดียวเนี่ยบางครั้งก็อาจจะไม่มีเงินมีทองพอที่จะเลี้ยงครอบครัวนะครับ แต่ถ้าเราทำหลายอาชีพนะครับ เราก็จะประสบความสำเร็จเดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้มีน้องท่านหนึ่งนะครับนำพระเครื่องบ้านๆนะครับ ตอนนี้คนกำลังลุมกันเลยนะครับ นี่เลยครับ คนกำลังลุมกันเลยนะครับนำพระเครื่องบ้านๆนะครับ เซียนพระกำลังลุมกำลังคุยกันเลยนะครับ หัวรวมแล้วตอนนี้นะครับ นี่ครับพระเครื่องนะครับ จากบ้านๆเลยนะครับนำมาจำหน่ายกันนะครับ ของหลุดของหลงมีแน่นอนนะครับนาเชิญมาเลือกหากันได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ หลักสิบหลักร้อยนะครับ บางท่านก็ได้พระไปนะครับนาไปขายอย่างเมื่อวานนี้นะครับที่นี่นะครับ มีการนำพระสมเด็จนะครับนะแลกกับรถมอเตอร์ไซค์1คันนะครับนะได้เงินเยอะนะครับ มอเตอร์ไซค์นำไปขายก็คงได้หลายหมื่นนะครับนะแล้วแต่ชอบนะครับ บางคนก็ชอบรถบางคนก็ชอบพระนะครับนะชอบกันไม่เหมือนกันนะครับนะคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วงการพระเครื่องนะครับ จึงมีเรื่องมหัศจรรย์อยู่บ่อยๆนะครับนะอย่างเช่นเมื่อวานที่ผมบอกไปนะครับ เราไปดูนะครับ น้องชายวันนี้นะครับ นี่นำพระเครื่องนะครับบ้านๆเลยนะครับนะนำมาจำหน่ายตอนนี้หัวรวมแล้วนะครับ นี่หัวรวมนะครับเซียนพระนะครับ มาเลือกหาซื้อพระเครื่องกันนะครับ นี่เลยครับ หัวรวมแล้ววันนี้นะครับ เป็นไงหนู
พอได้อยู่ครับ
พอได้นะครับ นี่เลยนี่ครับนะน้องชายมาเลือกพระนะครับ
ครับผม
พระเก่าๆนะครับนะก็มีพระเหรียญพระกองนะครับ มีทั้งหมดนะครับนะมาเลือกหากันได้นะครับ วันนี้ผมประจำการที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับนะผู้ที่จะนำพระเครื่องมาขายผมนะครับ ติดต่อที่เบอร์นะครับ 0867631224 นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนะสำหรับผู้ที่จะเดินทางมาที่นี่นะครับนะโทรมาก่อนนะครับล่วงหน้า 1 วันนะครับ นี่เลยครับ แผงนี้นะครับราคาไม่แพงนะครับองค์ละ20 บาทนะครับนะองค์ละ20 บาทนะครับตรงนู้นนะครับก็มีพระเป็นองค์นะครับองค์ละ100นะครับนะมาติดต่อซื้อขายกันได้ราคาไม่แพงตรงนี้น้องกิตนะครับน้องชายสุดที่รักนะครับนำพระเครื่องมาขายเบิร์ดยังไม่มาวันนี้
ยังครับพี่ยังมา
ยังไม่มานะครับนะมาอุดหนุนได้นะครับน้องกิตนะครับนี่เลยครับ พระเครื่องเยอะมากนะครับนะนำมาจำหน่ายที่วัดพิกุลทองนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ
ร้านเคโทรศัพท์กับพี่ เอาตังค์คืนไปแล้ว
นี่เลยครับ พระเครื่องที่วัดพิกุลทองนะครับนะเซียนพระมากมายนะครับ นำมาจำหน่ายกันนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ เดี๋ยวผมต้องเดินเลือกซื้อบ้านนะครับเพราะว่าพระเครื่องเยอะมากนะครับวันนี้นะครับนี่วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นะครับ นี่โอ้โหวันนี้นะครับมาแล้วนี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับนะมาแล้วนะครับนะ FC บิ๊กเสี่ยวคนเมืองสิงห์วันนี้ได้ยัง
เพิ่งมาครับ
เพิ่งมานะนี่เลยครับนะไม่ต้องซื้อนะครับพระนะเลือกแล้วถ่ายรูป
ถ่ายรูป
แล้วส่งเลย
ครับผม
ได้เงินแน่นอน
แน่นอน
แน่นอนเลย
ไม่ต้องลงทุนก่อน
ไม่ต้องลงทุนก่อนด้วยนะ <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด <laughs> นี่เลยครับนาชีพมหัศจรรย์นะครับบางครั้งก็ไม่ต้องลงทุนนะครับนะเลือกก่อนนะครับส่งรูปไปเลยตอนนี้นะครับนะการค้าขายนะครับนะออนไลน์แรงมากนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนวิธีการขาย เปลี่ยนวิธีการขายนะครับ วันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆนะ เฮงๆรวยๆเฮงๆรวยๆครับเฮงๆรวยๆกันนะครับวงการพระเครื่องนะครับพี่น้องด้วยกันทั้งนั้นนะครับอันนี้เป็นแผงของพี่ชายใจดีนะครับพี่สมชายนะครับนี่ พี่สมชายนะครับใจดีมากนะครับนี่ไม้อุดหนุนก็ได้นะครับพระราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับราคาไม่แพงเริ่มเสริมหล่อตอนนี้รู้สึกว่าจะอายุประมาณ35นะครับนะ35นะครับอายุ
5 คูณ 3
ฮะคูณ3 35 คูณ 3ไม่เท่าไหร่วะเนี่ยไป90 ฝ่าพี่ <laughs> จะร้อยนะ นี่ครับวันนี้นะครับนะมีเซียนพระมามากมายนะครับนะโต๊ะที่เราขยายนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะเต็มแล้วนะครับนะเริ่มจะเต็มแล้วนะครับตรงนี้เป็นแผงของพี่ชายคนหนึ่งครับพี่สำราญนะครับ วันนี้ไปไหนเนี่ย ผู้จัดการร้าน
มาแล้วครับ
มายัง
มาแล้วตามตัวได้แล้ว
อ้าว อยู่นี่เอง ไหนแล้วปลาที่สั่งไว้อ่ะไม่ได้เลย ไม่ได้เลยแสดงว่าเราไม่ขยันนะเนี่ย <laughs> หาเขียดไม่ได้ <laughs> ฝนไม่ตกเขียดไม่ออกหรือเราไม่ออกเอง <laughs> สนุกสนานกันไปนะครับวงการพระเครื่องนะครับเราจะได้ไม่เครียดนะครับพี่น้องกันทั้งนั้นนะครับนะพี่น้องกันทั้งนั้น จริงดิชักอะไรนะ <laughs> โอ้โหได้ยินไม่ชัด <laughs> นี่ครับนายสนามอ่ำพระเครื่องนะครับหรืออ่ำพิกุลทองนะครับนะเดินตรวจตานะครับเดินตรวจตานะครับเดี๋ยวไปดูแผงพี่แจ็คนะครับหรือว่าน้องแจ็คของเรานะครับ นี่เลยนี่ ประจำการวันนี้โต๊ะ
เฮ้ยที่หลังใครไม่มีหลวงพ่อแพรห้ามลงนะ กูนายสนามกูเล่นหลวงพ่อแพรอยู่ ถือว่า
ต้องมีหลวงพ่อแพรมาด้วยนะ
ไม่เอาพ่อแพรมาฝากกู
หลวงพ่อแพรมาขายโภชน์พิกุลทองนะ อ่ำพิกุลทองซื้อพระย่อย
หลักๆขายโพดพี่คุณทองไป ย่อยๆมาขายอ่ำพี่คุณทองแล้วกัน
วันนี้น้องแจ็คนะครับประจำการที่สนามพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับติดต่อกันได้นะครับอันนี้นี่สุดยอดนะครับน้องชายคุย
ห้ามเกิน10 บาทใช่
คุยอย่างเดียวครับไก่อายครับ
เคีย ไก่อายชาติที่แล้วใส่ก็เป็นไก่
แจ๊บอกลุงเอาผมห่างๆเดียวนะ
อาชีพพระเครื่องนะครับนะนี่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับซื้อไปขายได้ทุกทางนะครับนะคุยกองก็รวยได้นะครับคุยกองก็รวยได้
ครับ ขายได้ทุกองค์ครับ
ขายได้ทุกองค์ส่งทุกวันไหม
ไม่ ทุกวันไม่เคยบูดสักองค์เลยครับ
ไม่บูดเลย
ไม่มีบูดครับ
หลวงพ่อไม่ขอเรากินแน่นอน
ไม่แน่นอนครับ
ไม่ขอเรานะครับนะหลวงพ่อไม่ฉันข้าวด้วยนะครับนะเล่นหากันได้นะครับวงการพระเครื่องนะครับก่อนที่เราจะเล่นพระนะครับควรศึกษาก่อนนะครับนะหรือถามผู้รู้ก่อนนะครับเราจะได้ไม่นำเงินมาเสียเปล่านะครับ
ช่วยทุกองค์ครับ แล้วที่นี่สะดวกสบายจะดูจะเช็คจะอะไรก็ไม่มีใครว่าครับได้หมดครับไม่มีใครว่าไม่มีหน้าบูดหน้าเบี้ยว
ได้หมดนะครับได้หมดนะครับเช็คได้เลยนะครับนะ เราไม่เป็นพระก็เช็คอาจารย์กูได้
ได้ครับกูถามกูอย่างเดียวครับ
<laughs>
ไม่ได้ถามไม่ได้ซื้อนะครับ
ไม่ได้ถามไม่ได้ซื้อนะครับ
เพราะว่าเราซื้อพระย่อย
ใช่ใช่เราไม่มีใครรู้พระหมดนะ
ครับ
ไม่มีใครรู้พระหมดนี่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ได้แล้วครับ
อ้าวนี่ได้แล้วนะครับนะคุยกองนะครับก็รวยได้นะครับซื้อร้อยขายล้านซื้อร้อยขายแสนเป็นไปได้นะครับนะ
ได้แล้วได้แล้ว แต่ซื้อ20ขาย500
มีไหม
ประจำครับ
ประจำนะครับนี่เลยครับนะซื้อ50ขาย500คิดดูสิขุดดินแทบตายกว่าจะได้300
ประจำ
400นะครับนะอันนี้คุยกองแป๊บเดียวอยู่ในร่มด้วย และคลิปนี้นะครับผมโภชน์พิกุลทองนะครับนะก็พาทุกท่าน FC นะครับมาดูสนามพระเครื่องนะครับตอนนี้นะครับตลาดพระเครื่องสิงห์บุรีนะครับหรือว่าตลาดพระเครื่องวัดพิกุลทองนะครับตอนนี้ติดแล้วนะครับนะมีประชาชนทั่วไปและเซียนพระมากมายเลยนะครับมาเลือกหาซื้อพระเครื่องและนำพระเครื่องมาจำหน่ายที่นี่นะครับพระบ้านๆมีหลุดๆแน่นอนณสนามพระเครื่องวัดพิกุลทองครับ